สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาดูผลนะครับ การโปรโมทเพจด้วยคลิปวีดีโอนะครับ การโปรโมทเว็บไซต์ การโปรโมทเว็บไซต์นะครับ การโปรโมทเว็บไซต์ด้วยคลิปวีดีโอ ก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูผลลัพธ์นะครับ ก็จะคลิกเข้าไปที่หน้าหลักครับ จากนั้นด้านขวามือครับ ผลลัพธ์การโปรโมทเว็บไซต์ repairmcu blogspot.com ชุดโฆษณาที่เสร็จสิ้นแล้ว การคลิกเว็บไซต์ 18 ครั้ง เป็นเงิน 34 บาท 5 สตางค์ ก็เกินมา 4 บาทนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูครับ ผลลัพธ์สำหรับการโฆษณาจำนวนคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ แคมเปญการโปรโมท repairmcu blogspot.com ไม่ได้นำส่งอยู่ วันที่ 16 เมษายน 2016 ถึง 17 เมษายน 2016 งบประมาณต่อวัน 30 บาท จำนวนบุคคลที่เข้าถึง 2,154 คน จำนวนคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ 18 คน ต้นทุนต่อการคลิกเว็บไซต์ 1 บาท 89 สตางค์ ยอดรวมที่ใช้จ่ายไป 34 บาท 5 สตางค์ เกินไป 4 บาท 5 สตางค์ครับ อันนี้คลิกเพศนะครับ เพศก็คือผู้ชาย ผมให้ผู้ชายทั้งหมดครับ ก็เป็นผู้ชายเข้าถึงนะครับ เพราะผมกำหนดเพศไว้ 2,154 คน จำนวนคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ 18 คน ต้นทุนต่อการคลิกเว็บไซต์ 1 บาท 89 สตางค์ คลิกอายุครับ อายุ 18-24 ปี เข้าถึง 548 คน การคลิกเข้าสู่เว็บไซต์เพียงคนเดียวครับ ต้นทุนต่อการคลิกก็คือ 4 บาท 62 สตางค์ อายุ 25-34 ปี การเข้าถึง 388 คน คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ 8 คน ต้นทุนต่อการคลิก 86 สตางค์ อายุ 35-44 ปี เข้าถึง 248 คน การคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ 3 คน ต้นทุนต่อการคลิก 1 บาท 71 สตางค์ อายุ 45-54 ปี เข้าถึง 338 คน การคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ 2 คน แล้วก็ต้นทุนต่อการคลิกเว็บไซต์ 3 บาท 60 สตางค์ อายุ 55-64 ปี การเข้าถึง 370 คน การคลิกเว็บไซต์ 3 คน หมายความว่าคลิกแล้ววิ่งไปลงที่เว็บไซต์ของเรานะครับ หน้าที่เราต้องการนั่นเอง เรียกว่า landing page 3 คนนะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ นำไปสู่เว็บไซต์ 3 คน แล้วก็ต้นทุนต่อการคลิก 2 บาท 27 สตางค์ หมายความว่าต่อ 1 คลิกนะครับ 3 คลิกเนี่ย คลิกละ 2 บาท 27 สตางค์ อายุ 65 ปีขึ้นไป 206 เข้าถึง 261 คน คลิกเว็บไซต์ 1 คน ถึงแก่ก็ยังมีไฟแรงครับ 65 ขึ้นแล้วยังมีไฟแรงที่จะดูงานซ่อมของผมนะครับ ก็ต้นทุนต่อการคลิกนะครับ ก็ 3 บาท 45 สตางค์ การวางครับ คลิกการวางครับจำนวนบุคคลที่เข้าถึงในฟีดข่าวบนเดสก์ท็อป ฟีดข่าวบนเดสก์ท็อปนี่เข้าถึง 30 คนครับ และจำนวนเข้าสู่เว็บไซต์ 1 คนครับ ต้นทุนต่อการคลิกเว็บไซต์ก็ฟีดข่าวบนเดสก์ท็อปนะครับ ต้นทุนต่อการคลิกเว็บไซต์ 17 สตางค์ครับ ต่อคลิกนะครับ มันจะสัมพันธ์กับการเข้าถึงนะครับ ฟรีข่าวในมือถือ 2,125 คน คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ 17 คน ต้นทุนต่อการคลิก 1 ครั้งนะครับ1บาท99 สตางค์ มีคนถูกใจทั้งในและนอกการโปรโมทในครั้งนี้นะครับ 1 วันประมาณ 5 คนครับ มือถือนี่เป็นอะไรที่สุดยอดครับ มีคนใช้เยอะยิ่งกว่าคอมตั้งโต๊ะเสียอีก เดสก์ท็อปก็คือคอมตั้งโต๊ะหรือ PC มือถือมาแรงกว่ามากครับ ผลลัพธ์ก็คืออย่างนี้ครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ